มีแล้วนะครับ นี่ชอบมากเลยมีน้ำหนักด้วยนะอันนี้พี่กำไลทองนะครับถ้า เห็นอาจารย์บอกว่าถ้าจะเช่ามาใช่ไหม ต้องต้องบอกชื่อต้องตั้งชื่อใช่ไหม
ใช่ใช่ตั้งชื่อมาจากวัด
ต้องตั้งชื่อนะครับ ผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับผมพามาดูเรื่องราวของปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ กุมารทองนะกุมารหลวงพ่อแย้มครับนั่นครับคืออาจารย์ ประกอบกิจครับคนดังใจดีครับดำเนินสะดวกครับผม เดี๋ยวขอให้อาจารย์เขายกไม้ดูสักองค์นะครับ นี่ครับกุมารหลวงพ่อแย้มครับ ความศักดิ์สิทธิ์นี่ครับกุมารหลวงพ่อแย้มครับ ความศักดิ์สิทธิ์ เมตตามหานิยมโชคลาภ เฝ้าบ้าน พบเจอกันมานักต่อนนักอู้นี่นี่ชื่ออะไรพี่ มีชื่อด้วยนะ
กำไลทอง
กำไลทองครับปีไหนพี่เนี่ย
กำไลทอง โค้ด
มีโค้ดด้วย โอ้ยที่เขาบอกว่าเนื้อมวลสารที่ว่า ศักดิ์สิทธิ์มากๆใช่ไหม
ก่อนท่านมรณภาพประมาณ สองปีนี่แหละ
ก่อนหลวงพ่อแย้มนะประมาณสักปีสี่สิบไหมพี่
ครับ ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงนะ
ครับ
ไม่ถึงสี่สิบด้วยเหรอ
ไม่ถึง
สามกว่า
ไม่ใช่อ่า
ห้า
ห้ากว่าแล้วก่อนก่อนหลวงปู่ท่านมรณภาพนิดนึง
ห้ากว่า อ๋อนี่ครับ แล้วใครไปเช่ามาครับอาจารย์ครับ
พี่แหละ
อ๋ออาจารย์ไปเช่าเดี๋ยวขออนุญาตชม
แต่เป็นครับเป็นของน้อง
ขออนุญาตนะครับนี่หลวงพ่อแย้มท่านเจอมาอย่างนี้นะ
ใช่ เป็นของน้องชาย
นี่พี่กำไลทองนะ พี่ปาฏิหาริย์เป็นยังไงนะคราวที่แล้วพี่เล่าให้ผมฟังว่า
ของน้องชาย
นี่พี่กำไลทองนะ พี่ปาฏิหาริย์เป็นยังไงนะคราวที่แล้วพี่เล่าให้ผมฟังว่า
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวว่างๆเล่าให้ฟัง
เห็นบอกว่า วิ่งกันเต็มบ้านเลยเหรอ นี่
แม่เห็นบ่อย
แม่เห็นบ่อยนะครับนี่ นี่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 พี่ปัจจุบันอาจารย์ปัจจุบันนี้ยังยังยังพอหาได้ไหมที่ที่วัดอ่ะ มีไหม
ไม่น่าผมว่าไม่น่ามีแล้วนะ
ไม่น่ามีแล้วนะครับ นี่ชอบมากเลยมีน้ำหนักด้วยนะอันนี้พี่กำไลทองนะครับถ้า เห็นอาจารย์บอกว่าถ้าจะเช่ามาใช่ไหม ต้องต้องบอกชื่อต้องตั้งชื่อใช่ไหม
ใช่ใช่ตั้งชื่อมาจากวัด
ต้องตั้งชื่อนะครับบอกหลวงพ่อไปหลวงพ่อตั้งให้หรือว่าเราตั้ง
ไม่เราเราต้องไปเขียนเองเลย
เราไปเขียนไว้
ครับ
แล้วท่านเรียกประจุลงให้
ครับแล้วเวลา
อ๋อ
เวลาเราจะกลับหลวงพ่อก็ไปเจิมแป้งให้
โอ้ พอเวลาเราจะกลับท่านจะไปปลุกเสกเจิมแป้งบอกอีกทีนึง
ครับ
ใช่ไหม คือมอบไว้ให้เป็นสำหรับบ้านเรา
ครับ
โอ้ยแจ๋วมากเลยพี่ขอบคุณครับพี่อาจารย์ครับ
อยู่นี้เดี๋ยวนี่หน่อย ลงไปเก็บไว้ดีๆ
ที่พระ
เดี๋ยวลงไปดูหลวงพ่อแพร
ที่พระที่มวลสาร